Yeah เอ เค เอ Nightwing อ่ะฮะ อกหักไม่เคยกลัวแต่กลัวเธอไม่รับทราบอยากถามเอาให้ชัวร์กลัวเธอมองว่าคับคั่งคนรู้จักก็เพียบอยากมีคนเรียกที่รักบ้างพอดีว่าคนมันสั่นสร้างใบหน้าเธอมันฝังรากไม่รู้ว่าเพราะอะไรทำไมตัวเองต้องติดขึมไม่อยากให้อยู่กับใครแต่รู้ในใจว่าไม่มีสิทธิ์หึงทำเป็นทุรนทุรายตะเกียกตะกายที่จะสะกิดถึงอ่ะแล้วยังไงสุดท้ายก็ยังต้องติดขึงเจียทำไมหัวใจไม่ไต่ตองบทกวีดีกรีแชมป์แต่เธอก็ชอบแมนใส่ทองฉันก็มีแค่เพลงไม่ได้มีเงินมากองรอไม่ต้องไปทำอะไรแค่เธอมีใจยังไงก็เกินพอถ้าเกิด missed call ก็ให้ไปรอที่บ้านอยากตื่นนอนตอนเช้าตู่และมีเธออยู่ที่ข้างอ่ะมีแค่เธอฉันบนความหวังที่ร่างและเราคงเจอกันบนความฝันที่ว่าเรายังมีฝันที่สร้างเธอคือหนึ่งในสิ่งที่ปักหมุดตอนเธอฉีกยิ้มอารมณ์ประมาณตอนโดนสกัดจุดแต่ก็ไม่อยากให้เธออึดอัดชวนคุยก็ไม่ค่อยเก่งเลยจีบผ่านแรปแบบที่ถนัดสุดไม่ได้ so good แต่ so hot แบบ เค เอ ไม่มีเงินไปแบบทรง เอ ไม่เกเรเธอจะเอาอะไรมีแค่ฮิปกับคิตตี้แล้วยังต้องรออะไรมาลองชิดและ kiss ซี่ก่อนจะ kiss พี่ Yeah.